โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ 8 กันแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับ ย้าย NPC มาอยู่ใกล้ๆบ้านเราดีกว่านะ อยู่ตรงหมู่บ้านตรงโน้นมันก็ไกลเกินไปนะครับ ก่อนอื่นเลย เปิดคลิปมามืดอีกแล้วนะฮะ เฮ้ย ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเตรียมของก่อนก็แล้วกัน จาก part ที่แล้วนะ เราได้เชือกมา เชือกผม เชือกหาย อันนี้ไง นี่ โอเค เชือกมาแล้วก็เดี๋ยวเราต้องคราฟเรือด้วยนะ เรือ2ลำ เรามี1ลำละ เอาอีกลำหนึ่งนะ โอเค ชึบ อ๋อฮะ ปึ๊บ โอเค ได้เรือมาแล้วอีกลำหนึ่งนะครับ แล้วก็น่าจะมีประมาณนี้ละมั้งนะ เอาพลั่วออกมาเดี๋ยวไป เคลียร์พื้นที่ด้วยนะ ตรงนู้น เราจะเอาNPC ไว้ตรงนู้นนะ เอาละ นอนก่อน อ่าฮะ เช้าเป็นที่เรียบร้อยนะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวไปลาก NPC มาก่อนเลย2ตัว แล้วก็ ระหว่างไปลากเดี๋ยวขอตัดขนแกะเผื่อไว้ก่อน ขนแกะเราก็ใกล้จะหมดนะ แกะ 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 ชึบ ชึบ ขอขนแกะหน่อยนะ ชึบ ชึบ โอเค ตัด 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 อ่าฮะ อ่าฮะ จะได้เท่าไหร่ ชึบ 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 โอเค ได้มา 49 อันนะ เอ้ย ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ชึบ โอเค 52 อีกตัวหนึ่ง ชึบ 54 อ่าฮะ ประมาณนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยว เอาขนแกะไปเก็บก่อน ขนแกะ เก็บไป แล้วก็กรรไกรเก็บไปด้วย โอเค ไปที่หมู่บ้านกันนะ เดี๋ยวเราจะลาก NPC ชาวบ้านมาไว้ตรงนี้นะ ตัดต้นไม้ออกไป เยอะพอสมควรนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บไม้ก่อน เก็บแท่งไม้ เก็บต้นอ่อนด้วยนะ เอาไว้ปลูก พื้นที่เหรอ เดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน แต่ก่อนอื่น ไปหมู่บ้านกันก่อนนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้หมู่บ้าน NPC หรือชาวบ้านของเรา จะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะ จาก part ที่แล้ว ชึบ ชึบ โอเค ลง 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 อ่าฮะ ตรงนี้หลุม ปึ๊บ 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 ไหนเอ่ย NPC ชาวบ้าน ชึบ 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 ขอสัก2ตัวนะ เอาเรือออกมาก่อนเลย ตัวนี้ ปึ๊บ อ่าฮะ โอเค มาคู่ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้ได้ไหม ปึ๊บ อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค เชือกออกมา ปึ๊บ ล่ามมาก่อน อ่าฮะ โอ้ ได้4ตัวนะ ลาก ลากมา ลาก อ้อย เชือกขาด เราจะลากยังไงดี ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ เชือกขาดอีกแล้ว เอาทีละลำก็แล้วกัน ลำนี้มา เอ๊ะ ทำไมลากไม่ไป ติดอะไร ติดอะไร ขุด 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 ขุดก่อน ไม่รู้ว่าติดอะไรนะ อ่าฮะ เอาลำขาวมาก่อน ชึบ โอเค มาเลย มาเลย ติดอีกแล้ว ติดอะไร ขุด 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 เอาลงน้ำเลยแล้วกัน อ่าฮะ ลงน้ำ ลงน้ำ โอเค ได้แล้วนะ มาทางนี้ ตามมา ตามมา ชึบ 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 ขึ้น ขึ้นได้ไหม ขึ้น ขึ้น โอเค ขึ้นได้นะ ค่อยๆลาก ค่อยๆลาก เชือกอย่าขาดก็พอ โอเค มาทางนี้ ปึ๊บ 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 โอ๊ย ตกหลุม ขึ้นแป๊บ ตกใจหมดนะ แม่ มาทางนี้ มาทางนี้ ขึ้น ขึ้น โอ๊ย เชือกขาดเรียบร้อย หรือว่าไปทางนี้ดี เดี๋ยวนะ ทำทางดีๆนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวลากมาตรงนี้ โอเค ปึ๊บ มา ขึ้นมา ขึ้นมา อ่าฮะ ตก ผมนี่แหละตก อ๋อ ขึ้น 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 มา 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 ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว อีกนิดนึงนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ขึ้นมา ขึ้นมา อย่าไปติดทำไมต้นไม้ มานี่ ขึ้น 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 ใกล้จะถึงแล้ว ขึ้น เชือกขาด ติดใบไม้ นะ ทุบใบไม้ออก ชึบ เอาใหม่ ขึ้นมา ขึ้นมา โอเค ต้นไม้มันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย สงสัยต้องตัดต้นไม้ละมั้ง เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง ขอลาก2ตัวนี้มาก่อน โอเค มาได้แล้ว มาได้แล้ว ทางนี้ ทางนี้ ปึ๊บ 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 อ้อย ขาด นั่นไง เชือกขาด อ่ะฮะ ปึ๊บ โอเค ลากมาต่อ ทางนี้ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ทางนี้ มา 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 โอ้ย ขาดอีกแล้ว มาเร็ว มาเร็ว โอเค ติดใบไม้ มา มา อ่าฮะ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเค ผมว่าเอามา2ตัวก่อนดีกว่า แค่เอามาแค่2ตัวนะ ตรงนี้ ก็ลำบากแล้วนะ เพราะว่า ต้นไม้ ติดต้นไม้เยอะมาก โอเค ก่อนอื่น หรือไปเอามาอีก ก่อนที่จะเอานะ เดี๋ยวทำทางให้มันดีๆนิดนึง เมื่อกี้เรามาทางนี้สินะ ทางนี้ ทางนี้ลงมาได้ โอเค ตรงนี้คงไม่ติดต้นไม้มั้งฮะ แหละ โอเค น่าจะมาทางเดิมได้อยู่ อ่าฮะ กับตรงนี้ โอเค มา เอาอีกสัก2นะ ปึ๊บ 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 นี่ ผูกเชือก มาเลย มาเลย ต้องติด มาก่อน มาก่อน มาเร็วๆ มันมืดแล้ว มันมืดแล้ว มาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นะ ปักท็อต แล้วก็เอาเชือกมา โอเค ได้ละ นะ ปักท็อตไปก่อน ปึ๊บ ชึบ อ่าฮะ ปึ๊บ โอเค ชึบ อ่าฮะ ตรงนี้ด้วย มืด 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 เดี๋ยวซอมบี้เกิด อะ ท็อตหมด หวังว่าไม่มีตัวอะไรมานะ คนอื่นไปนอนก่อน ไปนอนก่อน ไปนอนก่อน นอน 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 แล้วก็เดี๋ยวขับเตียงด้วย ทำรั้ว อ่ะฮะ แล้วก็ทำรั้วนะ โอเค ชึบ ชึบ อ่าฮะ ก่อนอื่น เอาไม้ออกมาก่อน แล้วก็ ประตู โอเค เพื่อ โซเวล แค่นี้น่าจะพออยู่มั้ง เดี๋ยวเราต้อง ไม่ อุตส่าห์ลากมาตั้งไกล ไปเป็นซอมบี้ไปซะแล้ว จบเลย กลายเป็นซอมบี้ไปซะแล้ว แล้วลากมาเพื่ออะไรเนี่ย ลากมาให้ซอมบี้กิน เอายังไงดี เหลือ2ตัว โอเค เอา2ตัวก็แล้วกันนะ ไม่น่าเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวต้นไม้ต้นนี้ตัดทิ้งไป เราก็อุตส่าห์ปักท็อตไว้แล้วนะ ซอมบี้มาจากไหน ดีนะ2ตัวนี้ไม่เป็นซอมบี้ไปด้วย ไม่งั้นได้ลากใหม่แน่ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่น เอาโต๊ะคราฟออกมาก่อน โต๊ะคราฟ อ่าฮะ วางแล้วก็เดี๋ยวเราจะคราฟรั้วนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ 48 อัน ก่อนอื่น ล้อมรั้วไปก่อนนะ ล้อมรั้วไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเหมือนเมื่อกี้แน่นอน โอเค เดี๋ยวค่อยขยายเพิ่มทีหลังก็ได้ ตรงนี้ วางผิด จะวางดินนะ เพิ่มพื้นที่นิดหน่อย ปึ๊บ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  อ่าฮะ ประมาณนี้ น่าจะได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราล้อมรั้ว สักประมาณนี้ ปึ๊บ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  มาอีก 39 โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ ลืมเอาเตียงมานะ เดี๋ยวไปเอาขนแกะก่อนครับ เตียง ปึ๊บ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  อ่าฮะ เตียง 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 ขนแกะ 64 อัน น่าจะ พออยู่นะ 64 อันก็คราฟได้ประมาณ 21 นะ ชึบ ชึบ ขึ้น ขึ้น โอเค เดี๋ยว เอาเรือ ทุบเรือออกไปเลย แล้วก็มาคราฟเตียงกัน เราจะคราฟมา 1 2 3 ออกแบบนี้ ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ วาง วาง ชึบ ชึบ วาง วาง โอเค ประมาณนี้ โต๊ะครับ ทุบออก ไม่งั้นเดี๋ยวมันโดดข้ามรั้วไปอีกนะ ชึบ โอเค ไปเอาอาหารมาโยนให้ เดี๋ยวนะ เอาแครอท แครอทน่าจะได้อยู่ เรามีแครอทอยู่เยอะนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเอาที่ขุด fortune มานะ fortune 3 แต่เป็น pickaxe ที่ขุดเหล็กนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาแครอท เดี๋ยวปลูกคืนไว้เหมือนเดิม ทุบให้หมดเลย เดี๋ยวปลูกใหม่ ชึบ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  โอเค ปลูกแครอทไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ ชึบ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  เดี๋ยวค่อยทำฟาร์ม ให้มันใหญ่กว่านี้นะ ฟาร์มแครอทกับมันฝรั่งเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เล็กแค่นี้เอง อ๋อฮะปึ๊บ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  วางให้หมด โอเค ไม่น่ามีอะไรละ แล้วก็ เดี๋ยวเอาแครอท โอ้โห เต็มตัวหมดละ โอเคแครอทกับมันฝรั่งไปโยนให้ แล้วก็ของในตัวเก็บไปเลยแล้วกันนะ ไม้เรืออะไรพวกนี้เก็บไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บแอปเปิล เดี๋ยวแอปเปิลเอาไว้อีกที่หนึ่ง แอปเปิลไว้กล่องอาหาร ชึบ แล้วก็ อันนี้ เอาไว้ด้านนอก โต๊ะครับ เก็บไป ไหนเอ่ยตัวเล็กมันโตหรือยัง ตัวเล็กมันโตหรือยัง ยังไม่โต แต่ก่อนอื่น สงสัยต้องมาปักท็อตเพิ่มนะตรงนี้น่าจะ มืดๆ โยนไปก่อนปึ๊บ เก็บไปเลยนะแครอทกับมันฝรั่ง64อันนะอย่างละ64โอเค รอให้ไอตัวเล็กมันโตอย่างเดียวนะตอนนี้โตเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ รีบๆมีลูกกันซะนะ <laughs> จ้องหน้ากันเฉยๆเนี่ยนะ ไม่ทำอะไรกันเลยเหรอ หรือว่าอาย แอบก่อนนะแอบ เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะเริ่มผลิตลูก เอามาเป็นแรงงานของเราในอนาคตนะ โอเค แล้วก็ตอนนี้ เริ่มมืดอีกแล้วนะ ว่าจะคราฟท็อตเพิ่ม คราฟท็อต เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอา ถ่านเราก็โอ้โหเหลือนิดเดียวเองนะถ่าน ค่อยๆใช้แล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าฮะ12แล้วก็นอนก่อนเลยแล้วกัน ไม่อยากให้ซอมบี้เกิดนะ เดี๋ยวมันไปฆ่า ชาวบ้านเราอีก นอนไม่ได้ โอเคช่างมัน พักผ่อนก็แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำทางเดินที่หลังนะทางเดินมาตรงนี้ ไหนมาดูซิว่าตรงไหนมันมืด ที่ monster สามารถเกิดได้ตรงนี้ ตรงนู้นเกิดแน่นอน ปึ๊บตรงนี้ก็มืดโอเค กดไปก่อน ด้านในไม่มีอะไร สองตัวนี้มันยัง จำเตียงที่อยู่ตรงนู้นอยู่นะมันเลยไม่นอน น่าจะรอไปสักพักหนึ่งนะ มันยังไม่ลืมเตียงเก่ามันเลย โอเค เอาละครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะ บ๊ายบายนะครับผม